สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม New World Wiggle Voyage นั่นเองนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Luffy ใหม่ 2023 นะครับหรือว่าเป็นเกมแนว Turn Based นั่นเองนะครับทุกคน นี่เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำการนะครับ มีตัวละครนะครับอยู่ 2 ตัวนะครับ เป็น 2 ตัวละครหลักนะครับที่จำเป็นที่จะต้องมีนั่นเองนะครับผม ก็เจ้าตัวละครที่ พูดถึงเนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของสายฮิลนะครับแล้วก็ สาย buff โล่ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับนี่เลยตัวแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เจ้า มัลโก้นะครับนี่เลย มัลโก้นะครับเป็นธาตุแสงนั่นเองนะครับตอนนี้ผมได้ทำการปั้นนะครับเป็น ดาวทองเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นกรอบดาวทองแบบนี้เนาะ นี่เลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของ เจ้าคุมะนั่นเองนะครับนี่เลยนะครับ เจ้า2ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของสาย ป้องกันนะครับแล้วก็ฮิวเลือดให้กับเพื่อนได้นั่นเองนะครับผม นี่เลย นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาทำการนะครับ รีวิวนะครับเจ้า2ตัวนี้นะครับจริงๆอาจจะเป็นการ vs หรือ เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ก็ไม่เชิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขอไปตรงที่ ทีมก่อนละกันนะครับปกติแล้วนะครับทีมที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็นทีมอันนี้นั่นเองนะครับนี่เลยโอเคครับก็ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียด ของเจ้า2ตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการปั้นตัวละครนะครับที่เลเวลสูงสุดได้อยู่ที่275นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นดาวกรอบสีทองนั่นเองนะครับนี่เลยเป็นดาวสัญลักษณ์ดาวใหญ่ๆนี่เลยนะครับตอนนี้ฮีโร่นะครับ ที่ผมจะมารีวิวเนาะหรือว่ามาเปรียบเทียบกันนะครับก็จะเป็นคุมะกับ เจ้ามัลโก้นะครับแต่พอดีนะครับเจ้ามัลโก้ของผมนะครับ เลเวลมันต่างกันนะครับก็เลยอยากจะทำให้เลเวลมันเท่ากันก่อนนะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับจะทำการ เปลี่ยนนะครับนี่เลยนะครับผมจะทำการกดในส่วนของเจ้าตัวนี้เกิดใหม่นะครับหรือว่ากด re level นะครับ ใหม่นั่นเองนะครับโอเคผมจะทำการรีเลยนะครับ ใช้ในส่วนของผลปีศาจแค่20เองนะครับเราก็สามารถรีตัวที่เราอยากเปลี่ยนได้เลยนะครับนี่ ตอนนี้ผมรีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของรีไปแล้วนะครับ ดาวนะครับก็ยังคงเท่าเดิมนะครับผมกดให้ดูเนาะ นี่นะครับ ดาวเท่าเดิมนะครับ แต่เลเวลจะ กลับไปอยู่ที่เลเวล1นั่นเองนะครับ นี่เลย คราวนี้นะครับผมจะมาทำการปั้นเจ้า มัลโก้นะครับ นี่เลย ผมจะเพิ่มไปเลยนะครับ ให้เท่ากับ ในส่วนของเจ้าคุมะเนาะ นี่เลยครับผม เพิ่มไปเลยครับ น่าจะตันแล้วนะครับ ใช่ปะ โอเคครับ 275 นั่นเองนะครับ นี่เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรา จะไปทำการทดสอบกันเลยนะครับ ว่าตัวไหนนะครับจะเก่งกว่ากันนะครับ ผมจะทำการทดสอบ ด้วยการตีบอสนะครับ นี่เลย ตีบอส ในส่วนของเจ้านิวเกตนะครับ หรือว่าหนวดขาวนั่นเองนะครับ ผมจะขอลองนะครับ ในส่วนของเจ้า มัลโก้ก่อนนะครับ ว่าจะทำ damage ได้สักเท่าไหร่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับทุกคน ผมได้ทำการนะครับ นี่เลยนะครับ ถอดของออกนะครับ ก็คือ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ นี่เลย ไม่ได้ใส่เกียร์ใส่อะไรเลยนะครับ ใส่ rune ใส่อะไรเนาะ เป็นตัวเปล่าๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวไหนจะเก่งกว่ากันนั่นเองนะครับ ไปครับ ตีไปครับ จริงๆเจ้ามัลโก้นี่ค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับ เพราะว่ามัลโก้นะครับเป็นธาตุแสงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าพูดในเชิงแบบว่า ธาตุนะครับ ธาตุแสงเนี่ยน่าจะได้เปรียบในส่วนของธาตุต่างๆนะครับ ยกเว้นเป็นธาตุแสงตัวธาตุสีแดงนั่นเองนะครับ ตีไปครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จะได้ damage ที่เท่าไหร่ 1 ล้านกับอีก 40,000 ครับทุกคน 1 ล้านกับ อีก 40,000 นะครับ นี่เลยครับ โอเค 1,040,000 นะครับจำเอาไว้เนาะ โอเคครับ คราวนี้นะครับ เราจะไปดูในส่วนของเจ้า คุมะกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ นี่เลยครับ ตีไปเลยนะครับ ตีไปครับ คุมะเนี่ย จริงๆผมอยากแนะนำว่า คุมะนะครับ น่าจะ เก่งนะ เป็นตัวยอดฮิตนั่นเองนะครับทุกคนเจ้าคุมะนะครับแต่มัลโก้ ก็ดีนะครับ ก็คือรู้สึกว่ารักพี่เสียดายน้อง <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตัวไหนมันจะได้เยอะกว่ากันนะครับเมื่อกี้มัลโก้นะครับ1ล้านกับอีก 40,000 โอ้โหเรียกได้ว่า1ล้านกับอีก400นะครับค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ damage ที่ทำได้นะครับเรียกได้ว่าเจ้า นกฟีนิกซ์นะครับหรือว่ามัลโก้นะครับทำ damage ได้ดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันกับธาตุด้วยหรือเปล่านะครับน่าจะเกี่ยวเหมือนกันเนาะ ต้องตีตัวที่ต่างกันนะครับอย่างเช่นตัว ที่ไม่ใช่ธาตุแสงเดียวกันเนาะ โอเคครับก็สรุปได้ก็คือมัลโก้ตีแรงกว่านะครับแต่อาจจะมีข้อได้เปรียบในส่วนของธาตุนั่นเองนะครับ หรือเปล่านะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ จริงๆแล้วนะครับเจ้าสองตัวนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าให้ผม เลือกนะครับ มันมีข้อแตกต่างที่ ดีคนละแบบกันนะครับก็คือ คุมะเนี่ยมีข้อดีก็คือ เป็นตัวละครที่หาง่ายครับทุกคนก็คือปั้นง่ายเปิดตู้สุ่มนะครับก็ออกง่ายอะไรง่ายหาเศษง่ายนั่นเองนะครับ ข้อดีเนาะเป็นข้อดีของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเจ้ามังโก้เนาะ มังโก้นะครับ ข้อดีก็คือเป็นค่อนข้างที่จะเป็นตัวที่เป็นตัวอวยนะครับ แล้วก็ มีข้อได้เปรียบก็คือเป็นตัวธาตุแสงนะครับ ธาตุแสงก็ จะเก่งกว่าเจ้าพวกธาตุทั่วๆไปนะครับยกเว้นธาตุสีแดงเนาะแต่ว่า ข้อเสียก็คือหายากครับเปิดยาก ปั้นยากนะครับ ปั้นยาก ยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปดูเนาะไปดูในส่วนของวิธีการปั้นนะครับ ปั้นยากตรงที่ ตัวละครนะครับเปิดหาเจ้ามังโก้นะครับ เปิดหาได้ยากแล้วนะครับแถมยังหาเศษหาอะไรได้ยากกว่านั่นเองนะครับกิจกรรมไม่ค่อยจะ แลกได้ทั่วๆไปเนาะต้องแลกมาจากใบสีแดงนะครับแล้วก็เป็นหินสีทองแลกมานะครับหรือว่าสุ่มก็ไม่ต้องพูดถึงครับธาตุแสงออกยากมากๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับในส่วนของคุมะเนาะ คุมะก็ออกง่ายนะครับออกง่ายกว่าเยอะเลยนะครับในกิจกรรมในส่วนของการแลกการอะไรต่างๆก็หาได้ง่ายนะครับ เรียกว่าปั้นได้ชิวๆเลยนะครับ จะมีอีก รูปแบบหนึ่งนะครับก็คือวิธีการ เลื่อนขั้นนะครับนี่เลย คุมะเนี่ยก็จะหานะครับในส่วนของตัวอื่นๆเนาะอย่างเช่น อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์กำหมัดหรือว่าธาตุสีส้มนั่นเองนะครับถ้าพูดให้เข้าใจเนาะในส่วนของสีส้มเนาะเราจะหาได้ง่ายกว่าอยู่แล้วนะครับ เปิดตู้สุ่มหาเศษ ตัวเศษสีส้มหรือว่ากำสัญลักษณ์กำหมัดนะครับจะออกง่ายกว่าธาตุแสงนะครับเท่าที่ผมเปิดมานะ ในส่วนของมัลโก้นะครับ นี่เลยนะครับอาจจะต้องใช้ในส่วนของเศษ เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องใช้เศษ ธาตุแสงนั่นเองนะครับธาตุสีทองเนาะ ออกทั้ง เจ้าตัวละครมังโก้เองก็ออกยากในส่วนการหาเศษนะครับหาเศษตัวละครอื่นๆธาตุแสงก็ออกยากเหมือนกันครับทุกคนเรียกได้ว่าเจ้ามังโก้นี่ข้อเสียคือหายากปั้นยากกว่านะครับ ส่วนคุมะนะครับ ปั้นง่ายอะไรง่ายหาเศษง่ายนะครับวิธีการปั้นก็ง่ายกว่าเปิดตู้สุ่ม ก็ยังออกง่ายกว่านะครับผม ก็ มีเพียงประมาณนี้เนาะก็สำหรับผมนะครับสรุปได้เลยนะครับ ผมนะครับรักพี่เสียดายน้องนะครับก็เลยตอนนี้นะครับคิดว่า จะเอา2ตัวนะครับมาอยู่ด้วยกันเลยนะครับทีมของผมก็จะปั้นประมาณนี้นะครับตอนนี้เนาะเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับทีมนะครับผมก็จะเอาในส่วนของเจ้า เพโรนาออกนะ เจ้าหญิงผีนะครับก็จะเอาคุมะไม่ใช่คุมะเอามังโก้นะครับ แล้วก็คุมะอีกหนึ่งตัว อ้าวคุมะผมเอามาแล้วนะครับ นี่นะครับทีมของผมก็ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเป็นทีมหลักนั่นเองนะครับนี่เลย5ตัวนี้นะแล้วก็มีวิวี่ครับ จริงๆนะครับสลับกันเล่นก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเรากดล้างเนาะ ไม่ใช่กดล้างนะครับกดเกิดใหม่นะครับหรือว่า re level นะครับ ดาวนะครับที่เราปั้นมามันก็จะไม่หายไปนั่นเองนะครับจะหายแค่เลเวลเฉยๆนะครับ ใช้ ค่าใช้จ่ายในการรีนะครับค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะครับใช้แค่20ผลปีศาจนั่นเองนะครับต่อ1ครั้งเนาะ เรียกได้ว่าถ้าใครปั้นตัวไหนมาอยากลองตัวไหนก็สามารถรีได้ครับผมง่ายๆเลยอย่างที่ผมรีเจ้า ในส่วนของเพโรนาหรือเจ้าหญิงผีตัวนี้เนาะ เจ้าหญิงผีนะครับผมรีไปแล้วเนาะแล้วก็เอามังโก้มาแทนนะครับ นี่เลยประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะครับแต่ว่าผมใช้ทั้งคูมะทั้งมัลโก้เลยนะครับจังหวะนี้ โอเคครับก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้ว